สวัสดีครับมาต่อกัน ไปลุย <coughs> เจอกันหน่อย ต้องพี่นี่แหละบาสเตียน พาท้ายแล้วมั้ง ต่อไปก็จะไปรีวิวโบว์แหละรออัพก่อนอัพไม่เต็มเลย รีวิว skill ไม่ได้ มันแย่มาก เอาไม่เก็บเกาะขอบใจ เอาความแรงไปก็ไม่มีค่าถ้าไม่มีเกาะ เกาะต้องเต็มตัวเนี้ย บางตัวมันเจาะเกาะเก่ง ฝั่งนู้นเหรอ ฝั่งนู้นเหรอ จริงด้วยฝั่งนู้นฝั่งนู้น ฝั่งนู้นหมดเลย โอ้ไม่ได้คิวเลย เสียปะเนี่ย เจ็บลึกเลย ไปแต่ฝั่งนู้นอะ เอ้าลาเวนเหรอโอเคลาเวนก็ลาเวน มันยิงไม่ยังไม่แรงไงไม่มีเฟืองอัพของ ถามว่าลอยได้ไหมลอยได้ตัวนี้เก่ง เอาเดินมาละ เดี๋ยวมานี่ไหม ไม่ออกมา ไม่ออกมา อย่ามาพืช หาเพื่อนดีกว่า เจอแล้วเจอแล้ว เอ้ยมาแล้วตาย <coughs> เหนือความโกงชนะ8ตาติดต่อกันแล้ว โอ้ได้แค่4เอง พยายามเก็บอยู่มันเก็บยาก ดูดิไม่เคยได้ของอีกาเลยเวลาอยากได้ อะไรเสร็จโอเค แล้วก็ไปฮีโร่ ขอไปอัพโบว์แป๊บนึง โบอัพตัวนี้อยู่ ต้องใช้ เอา2สุดท้ายอันนี้ก็ต้องอัพ ยิงไส้แตกเลย ตัวอื่นอัพเต็มแล้วซูพรีมอ่ะ ตัวไหนซูพรีมอัพเต็มแล้วตัวนี้ ยังไม่เต็มขาด skill เดียว เลวี่เดี๋ยวก็จะไปเล่นอีกทีนึง หาไม่ยากหรอก แบตเตอรี่แป๊บเดียวก็10,000 20,000แล้ว 2-3 วัน ลดเสียงนิดนึง พี่โบยแหละ ตัวเหมือนผู้หญิงอะนะ ตัวผู้ชาย ตัวผู้หญิงวะ มันหุ่นยนต์นั่นแหละ ไม่เพศมั้งจบ เดี๋ยวนี้จะติดไหมรอบนี้ จะติดไหม จะกลางโลกตรงกลางอะ ดูดิ เอ้ยยิงทะลุเกาะเลยเหรอ นี่มันโหดร้ายเถอะ อะไรวะ ยังไม่ทำหาอะไรเลย โอ้ยิงทะลุเกาะเลย ปกติยิงทะลุยากนะของโบะอะถ้าไม่อัพเต็ม อะไรยิงรวยกับเกาะ ดูสิ บาสเตียกับลาเวน ลาเวนไม่มีไอ้ ลาเวนลืมชักลูกกระสุน ถ้ามาตัวเปล่าๆก็ตายใช่ครับ เก่งชิบหายบาสเตียนเนี่ย5 วิก็ชนะแล้ว ไม่ทันละมั้ง ทันไหม ไม่ทันหรอก ถ้ามาหลัก9หลัก10ก็จบแล้วบาสเตียน ดูพิเทพดีกว่า กันได้ทุกอย่างโล ช่วงนี้นักนูกับปืนสายฟ้ากำลังโหดไม่รู้ชื่ออะไรจำไม่ได้ มารัวๆเกาะ ขอไว้แล้วกัน เราจะบุกเลย บุกเลยบุกเลยไม่รอหรอก อะไรอะไร อะไร อะไรจะมาดวลกับพี่เหรอ เก่งนะครับ เอ้ยไปไหนหมดน่ะ แน่ ดูถูกซะแล้วโดนดูถูก ใครจะเข้าตรงกลางบ้าไม่เข้าหรอก เสียดายเสียอย่างเดียวไม่มีรีเลือด ปังมาก็เปิดก่อนแล้วอะ อะไรอะไร รีฟิวเลย นี่แหละความโกงของมันอะ โคตรโกง นี่แหละมือใหม่แนะนำตัวนี้เลยไปได้ทุกแมป แต่กิจกรรมต้อง เล่นบางตัวที่มันบอกกันแหละสโมกก็เก่งสโมกอะ เดี๋ยวเรียกอะไรวะไม่สโมกมั้งเดี๋ยวสมอปะสโมกนี่แหละเนี่ย ถ้าใช่อ่านถูกไหม ไม่รู้ดิ ถูกไม่ถูกก็ช่างมัน อันนี้ก็เพิ่งเปิดได้ เปิดยากตัวนี้ เก่ง ยิงทะลุ ชิบหายเลย มิลาเจนนี่ก็เก่ง โดดยิงปั้ง โดดยิงปั้ง โอ้โกง แต่ยังไม่อัพ อันนี้น่าจะ mythic มั้ง นี่ พออัพ mythic ได้แล้วตัวนี้ skin มัน อย่างเท่เลย ตัวนี้ โอ้โห skin อย่างเท่เลย ตัวนี้ก็พออัพได้ อันนี้อัพได้แล้ว ไซคอบเนี่ย อัพได้แล้วเนี่ย อัพได้ละ โอ้โหแหลกเลย อัพรัวจนแหลกอ่ะ โอ้โห อัพได้ละ เดี๋ยวต่อไปก็ ไซคอบสุดท้ายสุดเลย นี่แหละ สายเดียวกับลาเวนอ่ะ เก่งเหมือนกัน มันมี search ไง เอาไว้หลอยได้ วิ่งก็ไว เหมือนลาเวนติดลูกซองอ่ะนั่นแหละ มันก็ลูกซองรัวด้วย อย่างโหด แต่สู้ไอ้ลูกซองสู้ของไอ้สปาร์เกอร์ไม่ได้ สปาร์เกอร์ลูกซองโหดกว่า สองนัดดับเกือบทุกตัว ยกเว้นเกาะเยอะๆ ถ้าสปาร์เกอร์ไม่อัพ item นะ โบท โบทต่อ รู้เรียกถูกเปล่า หรือบอท หรืออะไรสักอย่าง ลอตเปล่า ไม่รู้ดิ อ่านไม่ถูก ไปก่อนละ เขาจะเอาระเบิดก็เอาไป อะไร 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 บอกเราซุ่มได้ เอา เอา เฮ้ย ยังไม่ได้ฆ่าตัวเลยโดนแย่งคิวหมด บลัสเตียน ไปได้ทุกที่อ่ะ ก็มาดิครับ วิ่งก็ไว ทำทับรองเท้านะ อะไรไม่บุกวะ บุกดิ เก่งจะตาย ปั๊บวิ่งไวอ่ะ มันเดินวิ่งยิงเลย ตัวเมื่อกี้เนี่ย จำชื่อไม่ได้ชื่ออะไรไม่รู้ วิ่งก็ไว อย่ามาใกล้ ลูกซองน่าเกลียด มันเดินใกล้มันก็ยิงทะลุโล่ได้แล้วตัวนี้นั่นแหละจุดอ่อนมันอะ เข้าใกล้ได้หรือเปล่าแค่นั้นแหละถ้าไม่เข้าหลังอะ ด้านหลังแค่นั้นแหละ แต่ด้านหน้าก็ต้องเข้าใกล้สุดๆอะ เดินทะลุตัวมันเดินเข้ามาหามันอะนั่นแหละ ถ้าไม่ใช่โล่ของไอ้โบทไอ้ sniper เมื่อกี้นี่แหละ มันกว้างกว่านี้นะถ้าอัพเต็มอะ <laughs> เฮ้ยสุพิบาเตียน โหสุดในรุ่นแล้วพระเตียนเนี่ย โหเดินไวกว่าอีก เกาะ 2,000 2,500 อย่างโหด เอ้ยเอ้ย โอ้ยพลาดเอง พลาดพลาดพลาดเอาแล้วไปโผล่มาเมื่อกี้นี้ พลาดแบบง่ายๆเลย นั่นก็จะลอยเขา ดับ โอ้โห เอ้ยยิงพลาด เดี๋ยวตัวหนึ่งนะจ๊ะ อ้าวไม่กู้ก็ระเบิดสิครับ ระเบิดแล้ว สนฮิวเลือดเข้าไป ความกวนตีน ขอคิวหน่อยเฮ้ย แพ้ไหมเนี่ยตาแรกเนี่ยชนะมา10 กว่าตา นี่แหละความโกงของมัน เดี๋ยวเราอัพเต็มก่อนยังไม่โหดตัวเนี้ย โอ้ต้องซุ่มอย่างนี้ เดี๋ยวโผล่ปืนเยอะเดี๋ยวตาย โอ้โหโดนแย่ง ดับโอเคนี่แหละ ตัวเล็กๆก็ดับทุกตัว ต้องเจอพี่สปาร์เกอร์หน่อยละ ขว้างอย่างเดียวระเบิดอะเจอแบบไหนมันขว้างใส่อย่างเดียว ขว้างเข้าไประวงระเบิดเนี่ย ไม่เกรงใจกันเลยระเบิด ไม่เข้าไปอ่ะเข้าไปก่อนดิ เปิดแบบให้หน่อย ต้องเดินวนอย่างนี้ถ้าเล่นเป็นๆน่ะ นี่แต่ความขี้โกงของมันน่ะ เดินไว เห็นไหมเทคนิคนี่แหละที่เล่นสปาร์เกอร์ เข้าใกล้ เก่งแค่ไหนก็ช่าง มาแข่งกันเลยใครวนไวกว่ากัน บอดไม่ทันหรอก ปาระเบิดเล่นไม่มีอะไรหรอก ปกติปาใส่ระเบิดที่มันกู้แหละ เดี๋ยวแท็กติกการเล่นสปาร์เกิล วิ่งวนไง <laughs> มาแข่งวนมันก็ยากแล้ว แพ้ตาหนึ่ง บาเตียนแพ้ตาหนึ่งเผลอแหละมันเข้าใกล้ไปเปิดโลกไม่ทัน นี่แหละจุดอ่อนอีกจุดอ่อนหนึ่ง ได้การนะเฮ้ยขอร้อง ได้ก็ยาก ไม่ได้ง่าย ดูดิจะชนะติดกันกี่ตาเนี่ย11แล้ว18ตาก็เลื่อนขั้น นะตัวเดิม หรือเรียกโบทโบทเปล่าหรือโบทโบทไอ้โบ โบหรือโบส ไม่รู้ดิอ่านไม่ออกช่างมัน กว่าจะอ่านไม่ออกไปนั่นก่อน แมกกาซีนก่อน ช่วยอยู่ มุมยิงโคตรกว้าง ยังไม่ได้ฆ่าได้สักตัวโดนแย่งหมด รู้เลยเข้าตรงไหนเจออะ เก็บกรอบก่อนแล้วกันค่อยเดินไปทางนู้น อะไรมันเข้าตรงกลางก็แย่แล้ว อ้าวเดินเข้าตรงกลางเหรออ้าวชิบหายอะ ยังไม่รู้เรื่องเลย B หรือ A อ้าว A A โอ้ย หมดแล้วเขาหมดทีมแล้ว กูแล้วมั้งน่ะ ยังไม่ฆ่าใครสักคนเลย อุตส่าห์ทำกิจกรรม12 ตาติด ไอเชื่ออะไรเนี่ย ดูดิฟังดู37มันเติมมะเนี่ยคูณ2โอ้โห350 อันเราได้80 80ก็ดีดีกว่าไม่ได้ อันนี้ก็เริ่มใหม่ King of Hill โอ้โห ใครจะไปเล่นวะ เล่นอยู่ไม่ใช่ตอนนี้ไม่ซื้อ อย่ามาบอก ขาดอีก10 อันวะ ตาสองตา ก็พอแล้วบาสเตียน part สุดท้าย ไม่ part สุดท้ายหรือปกติก็เล่นอยู่ มันเก่ง เก่งโอเวอร์เลยบาสเตียนเนี่ย เหมือนเดิม โบรหรือเปล่าโบส ช่างมันเถอะ เดี๋ยว Google Translate เอา เปิดกล้องก่อน เดี๋ยวซุ่มแถวนี้แหละ เรารีก่อนทีละ5ไปแล้วไม่มีปัญหา โผล่แค่แขนก็พอ เอ้ยโห เพื่อนไม่เฝ้าหลังให้ ว่ามีคนเฝ้าหลัง มาหลังแล้วเพื่อนเอ้ย ทำอะไรหิวอะไรน่ะเอาวิ่งไวเหรอโตก็วิ่งไวอยู่แล้วนี่ อ๋อเขาเหลือคนเดียวไอคนที่ยิงเมื่อกี้นี่แหละ เหลือตัวเดียวแล้วแหละ สบาย แพ้ก็แย่แล้ว ตกใจเมื่อกี้นี้ ต้อง4คน4ต่อ1ถ้าไม่ใช่ตัวใหม่ จะโบก็ได้ไอ้บาสเตียนก็ได้บาสเตียนอาจชนะอยู่ ถ้า ability หมดนะทางเรา ability หมดอะ ถ้ามาเปิดเกาะมายิงตุ๊บตุ๊บโอ้โหจบเลย จบทันที มาพร้อมกับบัฟเต็มตัวก็แย่อยู่ เอาเกาะ เฮ้ยมาแย่ง ไปไหนก็ไป เนี่ยต้องการ เอ้ยอย่า อย่าอย่า โอ้โหยิงทะลุเกาะ โคตรแรงเลย ชิบหายแล้ว ตายเลยรัวเลย โอ้โห ยังไม่แพ้เลย13ตา ครบยังอ่ะ240โอ้ skin ฟรีแล้วก็โอ้โห อีกนานเลย จะได้ skin เนี่ยไม่ได้ ซื้อด้วย โอ้โห ซื้อทั้งนั้นเลย แต่ไม่ค่อยสวยหรอกไม่ได้ไม่เป็นไรเสียดายแต่ skin นี้แหละเลวี่เนี่ย โอ้เซ็งเลย นี่ก็น่าสนอยู่ สโมก อะไรไฟไฟเหรอ โอ้เสียดาย ไม่ทันไง โอ้1,700เลยเหรอ มาสุ่มเอาก็ได้ skin อ่ะมาสุ่ม skin อยู่แล้ว รับก่อน ไป เจอกัน part หน้าเลย โอ้โห EP 3เหรอ เฮ้ย EP 3แล้ว โอ้ย30 วันอีกนาน ไปเจอกัน part หน้าเลย โอ้ skin ก็สวยว่ะ ไป bye